ช่วงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมประเทศไทยดูเงียบลง ทั้งๆที่เป็นช่วงโกลเด้นวีคของจีน ซึ่งปกติจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวกันเต็มประเทศเลยครับ แต่ข่าวนี้จากมาเรียเมลกลับรายงานว่าปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวไทย ลดลงถึง 24%ในขณะที่เพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย กลับมียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ถึงขั้นมีมีมมาแซวประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งข่าวนี้ก็บอกว่ามาเลเซียมีนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นกว่า 66%ส่วนประเทศไทยรายได้จากการท่องเที่ยว คาดว่าจะลดลง 17%ครับ เพราะนักท่องเที่ยวจีนหันไปเลือกจุดหมายที่ราคาคุ้มกว่า ปลอดภัยกว่า เมืองยอดฮิตของจีนตอนนี้ไม่ใช่กรุงเทพแล้วครับ แต่กลายเป็นเมืองโฮจิมินห์ ฮานอย สิงคโปร์ เดนปาซาบาหลี แล้วก็กัวลาลัมเปอร์ครับ และสิ่งที่ผลักดันการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือวีซ่าฟรีของหลายประเทศ รวมถึงค่าตั๋วและค่าที่พักที่ถูกลงมาก โดยเฉพาะในประเทศที่ค่าเงินแข็งกว่าไทย แต่รู้สึกว่าข่าวนี้จะไม่ได้สร้างความกังวลให้กับประเทศไทยเลยครับ เพราะเมื่อข่าวนี้ถูกแชร์ออกไปจากเพจมาเลเมล คอมเมนต์ของชาวอาเซียน กลับแปลกใจที่ชาวไทยรู้สึกดีใจกับการที่นักท่องเที่ยวจีนลดลงแบบนี้ ซึ่งคลิปนี้แอดก็มีคอมเมนต์จากชาวมาเลเซีย ชาวเวียดนาม ชาวสิงคโปร์ แล้วก็ชาวฟิลิปปินส์มาฝากทุกคนกันด้วยครับ ชาวมาเลเซียท่านแรกครับ ท่านนี้บอกว่า โว้โห ประเทศไทยนะคงรู้สึกอิจฉาแล้วก็เครียดแน่เลย เพราะตอนนี้นะมาเลเซียกำลังเปล่งประกายแบบสุดๆ ยอดนักท่องเที่ยวจีนก็เพิ่มขึ้นถึง 66%มันเหมือนกับพวกเรากำลังพังงาดแบบเงียบๆ แต่ก็ทำให้ทุกคนตกใจ แล้วก็จำได้ว่ามาเลเซียเนี่ยคือของแท้แห่งเอเชีย ขอแสดงความยินดีกับชาวมาเลเซียทุกคน พวกเรามาแสดงให้โลกเห็นกันต่อไปเถอะ ว่าประเทศของเราต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยหัวใจแบบมาเลเซียจริงๆ ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มหัศจรรย์ และสิ่งที่ทำให้เราพิเศษกว่าก็คือผู้คน ใช่เลย พวกเราเนี่ยแหละคือเหตุผลที่นักท่องเที่ยวรักมาเลเซีย จำความสวยงามของพวกเราไว้ให้ดี จากรอยยิ้มของคนมาเลเซีย คนถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ฉันชอบการท่องเที่ยวมากเลยนะ แล้วก็ดีใจที่การท่องเที่ยวมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย แต่เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดี ที่ทำให้ไทยได้การปรับสมดุลเศรษฐกิจให้หลากหลายขึ้น ช่วงนี้ฉันสังเกตเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวจากเอเชียใต้เพิ่มขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นยังไง ไทยก็ควรใช้โอกาสนี้ขยายตลาดใหม่ๆ มันเป็นจังหวะที่ดีเลย ชาวมาเลเซียท่านถัดไปครับ เท่าที่ฉันรู้ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาเลเซียไปเที่ยวไทยเยอะเลยนะ ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวจีนจะลดลง แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นมาแทนอยู่ดี ชาวต่างชาติท่านถัดไปครับ คนนี้บอกว่า พวกเราน่ะรักประเทศไทยมากเลยนะ ไปเที่ยวมาก็หลายครั้ง ลูกสะใภ้ของผมก็เป็นคนไทยด้วย แต่ครั้งต่อไปเรากำลังคิดจะไปลองที่เวียดนามแทน เพราะราคามันประหยัดกว่านิดหน่อย คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพอถึงช่วง Oktoberfest ก็จะมีฝรั่งมาเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นเองแหละ คนถัดไปก็บอกว่ามีคำพูดหนึ่งที่ว่า เมื่อประเทศจีนแข็งแกร่งและมั่นคง ทั่วทั้งเอเชียก็จะได้รับผลประโยชน์ไปด้วย ความมั่นคงและเสถียรภาพของจีน จะส่งผลดีต่อทั่วทั้งประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าอย่างน้อยไทยก็ได้อานิสงส์จากวันมาเลเซีย Day ที่จัดที่หาดใหญ่ ก็ถือว่าดีมากเลยนะ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเสน่ห์ของเรา มันอยู่ใน DNA ของพวกเราเอง ไม่ต้องเสแสร้ง มันคือวัฒนธรรมที่เป็นธรรมชาติของสังคมมาเลเซีย ขอให้เรายิ้มให้มากขึ้น เป็นมิตรให้มากขึ้น ทักทายกันโดยไม่เขิน ช่วยเหลือกันเมื่อมีคนต้องการ ทำให้แขกของเราได้รับบ้านที่สวยงาม รักษาถนนให้สะอาดและปลอดภัย อดทนและเข้าใจแขกของเรามากขึ้น พวกเขามาเยี่ยมเราแค่ช่วงสั้นๆ แต่เราสามารถกลับมาเที่ยวได้ทุกเมื่อ ดังนั้นจงทำให้แขกของเรารู้สึกว่าพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างให้เกียรติจริง ๆ เผยแพร่วัฒนธรรมและการต้อนรับแบบมาเลเซียไปทั่วโลก ให้ทั่วโลกได้รู้ว่าความสวยงามของมาเลเซียน่ะ มันอยู่ที่หัวใจของผู้คน ฉันเชื่อว่าเราทำได้ เราจะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม คนถัดไปบอกว่าพี่ชายพูดเหมือนเป็นเรื่องที่แย่เลยนะ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าในฐานะคนไทย ผมดีใจนะที่นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวประเทศอื่นในอาเซียนได้ มันช่วยให้ประเทศเพื่อนบ้านเติบโตไปด้วยกัน ขอให้ดูแลนักท่องเที่ยวของพวกคุณให้ดี และอย่าได้ปฏิบัติตัวกับพวกเขาแย่ๆเลยครับ ชาวมาเลเซียท่านถัดไปครับ คนนี้บอกว่า คนมาเลเซียอยู่เคียงข้างประเทศไทยเสมอ ชาวต่างชาติคนถัดไปบอกว่า บางทีเรื่องพิพาทชายแดนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกัน ส่วนชาวมาเลเซียท่านนี้ครับ เขาบอกว่า แน่นอนสิที่นี่นะมีงานให้ทำแต่ที่ไทยนะไม่มีงาน ก็น่าจะตกลงกันแบบนี้แหละ ชาวต่างชาติคนถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ข่าวนี้นะเยี่ยมมากเลย จะดีกว่านี้อีกถ้าชาวรัสเซียออกจากไทยไปด้วย ชาวต่างชาติคนถัดไปครับบอกว่า บางครั้งนักท่องเที่ยวมากเกินไป มันก็อาจจะเป็นผลเสียจริง ๆ นั่นแหละ ดูอย่างญี่ปุ่นตอนนี้สิ แล้วจะเข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไร คนถัดไปบอกว่าฟ่านปิงปิงกำลังใช้มนต์สะกดของเธออยู่แน่ๆ ดูสินักท่องเที่ยวจีนนะแห่ไปมะละกากันหมดเลย ฟ่านปิงปิงก็คือนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนที่ชอบมาเที่ยวประเทศไทยครับ คนถัดไปบอกว่ามันเป็นเรื่องดีนะ จริง ๆ แล้วมีมนี้ใช้ผิดความหมาย นี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ของประเทศไทย คนถัดไปก็บอกว่า ถ้าคุณคิดว่าพวกเขามาเที่ยว คุณคิดผิดแล้ว พวกเขาแค่มาสำรวจ เพื่อหาซื้อบ้านกับลงทุนมากกว่า บางทีอาจจะเป็นสาเหตุของปัญหาในประเทศเหล่านั้นก็ได้ คนถัดไปก็บอกว่า นักท่องเที่ยวจีนที่ลดลง 24%น่ะ คงจะเป็นพวกที่ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรในท้องถิ่นอยู่แล้ว เอาแต่ไปใช้จ่ายในร้านหรือกิจการของคนจีนด้วยกัน คนถัดไปก็บอกว่ามาเลเซียมีที่สวยๆให้เที่ยวเยอะเลย ยินดีกับชาวมาเลเซียด้วยนะ ชาวต่างชาติคนถัดไปก็บอกว่านั่นเป็นเรื่องที่น่ายินดีของไทยเลย เพราะพวกเขาไม่ต้องพึ่งพาเงินจากนักท่องเที่ยวจีน ชาวต่างชาติคนถัดไปครับ คนนี้บอกว่า พอรถตุกๆเริ่มมีกลิ่นปลาเน่า นักท่องเที่ยวก็แค่เปลี่ยนไปนั่งรถคันอื่นแค่นั้นเอง คือท่านนี้เขาพูดเหมือนประมาณว่า ไทยภาพลักษณ์แย่แล้วคนก็หนีไปเที่ยวประเทศอื่นเงี้ยเนาะ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า ผมขอแสดงความยินดีกับทุกประเทศในเอเชียของเราทุกประเทศ ไม่จำเป็นต้องอิจฉาใครหรอก เราควรจะมองกลับมาที่ตัวเอง แล้วพัฒนาให้ดีขึ้นดีกว่า ส่วนชาวเน็ตไทยท่านนี้ครับเขาได้บอกว่า ถ้าชาวมาเลเซียเริ่มเบื่อกับนักท่องเที่ยวจีนที่แน่นในประเทศของคุณ ก็อย่าลืมมาเที่ยวประเทศไทย ชาวไทยยินดีต้อนรับชาวมาเลเซียเสมอ พวกเรายินดีต้อนรับคุณมากกว่าชาวจีนอีกนะ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่ามาเลเมล นี่คุณพยายามปั่นกระแสอะไรอยู่หรือเปล่า ชาวเน็ตไทยคนถัดไปครับ คนนี้บอกว่า พวกเราไม่ได้รู้สึกผิดนะ แต่เราดีใจมากเลยที่คุณจะได้รับประสบการณ์เดียวกับเรา เพราะพวกเราต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากมาแล้วเหมือนกัน ขอให้โชคดีนะ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าถึงตอนนั้นชาวมาเลเซียคงจะหนีจากมาเลเซียมาเที่ยวไทยกันเองแน่เลย ชาวต่างชาติท่านถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ผมเพิ่งบินมาจากเซบู ผ่านสิงคโปร์เข้ามากัวลาลัมเปอร์ เห็นนักท่องเที่ยวจีนเต็มไปหมดทั้งสิงคโปร์และก็กัวลาลัมเปอร์ ใช่ครับ แค่ฟังก็รู้เลยว่าพวกเขามาจากจีนแผ่นดินใหญ่แน่ๆ ชาวต่างชาติคนถัดไปครับ คนนี้บอกว่า หมายความว่าตอนนี้อาการปวดหัว 24% ของพวกเขาได้หายไปแล้ว คนถัดไปก็บอกว่าพวกเขากำลังเพลิดเพลินกับน้ำท่วมแล้วก็พายุอยู่นั่นแหละ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่านักท่องเที่ยวจีน ชอบเข้าร้านที่เจ้าของเป็นคนจีนด้วยกันเองอยู่แล้ว ไม่ได้ช่วยกระจายรายได้ให้กับคนท้องถิ่นเท่าไหร่เลย ชาวต่างชาติท่านถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ฉันมาจากฝั่งตะวันตกนะ แต่ก็พูดตรงๆเลยว่าฉันไม่อยากจะไปเที่ยวประเทศไทยหรอก ฉันเลือกไปสิงคโปร์กับอินโดนีเซียดีกว่า มันดีกว่าเยอะ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าหลังจากที่อ่านคอมเมนต์ทั้งหมดแล้ว ดูเหมือนว่าคนไทยเกือบทุกคน หรืออาจจะทุกคนเลยก็ได้ จะดีใจกับข่าวนี้มากเป็นพิเศษเลยนะ ฉันสงสัยจริงๆว่ามันทำไมกัน คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าค่าเงินบาทนะมันแข็งมากเกินไปแล้ว ประเทศไทยจะเสียจำนวนนักท่องเที่ยวไปครึ่งหนึ่งแน่ๆ เพราะเงินบาทแข็งแบบนี้ ผมแลกเงิน 2,000 ดอลลาร์แคนาดา แล้วก็ขาดทุนไปเกือบ 8,000 บาทเมื่อเทียบกับปี 2023 สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ปีหน้าผมจะไปเที่ยวประเทศอื่นแทน คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าพอนักท่องเที่ยวจีนลดลงจำนวนชาวตะวันตกที่มาเที่ยวประเทศไทยกลับเพิ่มขึ้นแทน ขอบคุณเพื่อนบ้านทุกประเทศมากเลย คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าฉันมองว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีนะ ไทยไม่ควรรู้สึกอิจฉามาเลเซีย ควรจะดีใจกับมาเลเซียด้วยซ้ำ เพราะไทย มาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ต่างก็อยู่ในอาเซียนเหมือนกัน ถ้าจีนมาเที่ยวประเทศในอาเซียน ทุกประเทศก็จะได้ประโยชน์หมด ก็จะมีเงินมาพัฒนาประเทศไปด้วยกัน คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่ามันน่าทึ่งจริงๆสำหรับคนต่างชาติ พวกเขาชอบให้คนจีนคิดทบทวนตัวเองว่าทำไมคนอื่นถึงไม่ชอบคนจีน แต่พอเป็นตัวพวกเขาเองที่คนจีนไม่ชอบ กลับไม่ยอมคิดแบบนั้น เอาแต่ด่าคนจีนต่อไปอีก สรุปแล้วทุกอย่างต้องโทษคนจีนหมดเลยใช่ไหม คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าผมคิดว่าคนไทยรอเหตุการณ์แบบนี้มานานแล้ว เพราะพวกเขาต้องการนักท่องเที่ยวจากที่อื่น ไม่ใช่แค่จากจีน ธุรกิจจีนในไทยส่วนใหญ่ก็เปิดมาเพื่อรับลูกค้าชาวจีนเอง ใช้เงินหยวนแล้วก็ส่งกลับประเทศตัวเอง ถ้าเทียบกันในแง่ผลประโยชน์ การที่นักท่องเที่ยวจีนลดลง อาจจะดีกับไทยมากกว่าด้วยซ้ำ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบด้วยนะครับ เขาบอกว่า เห็นด้วยเลย 100% คนไทยยังต้องคอยเก็บขยะให้พวกเขาอีก ที่จริงแล้วคนไทยจำนวนมาก ดีใจกับข่าวนี้เลยนะ คนถัดไปก็บอกว่าลดลง 24% นั่นคือเรื่องจริง แต่ประเทศไทยก็ยังมีนักท่องเที่ยวจีนมากกว่าประเทศอื่นในอาเซียนอยู่ดี มีแค่เวียดนามเท่านั้นที่เริ่มแซงเล็กน้อย เวียดนามพัฒนาไปมากเลย ทั้งอาหารที่ดีที่เที่ยวที่ดี แล้วก็สาวๆก็มีดีมากมายด้วย ผมไปมาแล้ว2 ครั้งในปีนี้ชอบมากเลยเวียดนามเนี่ย ไทยต้องพยายามให้มากกว่านี้ เพราะนักท่องเที่ยวจีนยังสำคัญต่อเศรษฐกิจของเราอยู่ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่ามันไม่ใช่ควรรีบเรียนภาษาจีนกลางได้แล้วเลยด้วยซ้ำ
ไปก็บอกว่าประเทศไทยแค่โอเคนะ มันดีมากนะ
ที่ฟิลิปปินส์นักท่องเที่ยวจีนลดลงอย่างมาก แล้วคนฟิลิปปินส์จำนวนมากก็ดีใจกับข่าวนี้ด้วย เพราะพวกเขาไม่อยากได้ยินข่าวเกี่ยวกับการสอดแนม แก๊งต้มตุ๋น แรงงานเถื่อน ค้ามนุษย์ หรือคดีล่วงละเมิดทางเพศที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนอีกแล้ว คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าคนไทยที่คอมเมนต์ในเนี้ยเหมือนได้หายใจอากาศสดชื่นอีกครั้ง หลังจากที่ได้ยินข่าวนี้ ดูเหมือนกับนักท่องเที่ยวจีนจะไม่ใช่การสูญเสียอะไรสำหรับพวกเขาเลย และตอนนี้ฉันก็เข้าใจแล้ว เพราะฉันเองก็เคยเจอนักท่องเที่ยวจีนที่หยาบคายในประเทศของฉันเหมือนกัน ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรือธุรกิจผิดกฎหมาย คนถัดไปก็บอกว่าตอนเนี้ยฉันอิจฉาประเทศไทยเลยจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า ฉันเป็นคนสิงคโปร์ ส่วนตัวคิดว่ามาเลเซียจะค่อยๆได้รับการยอมรับจากนานาชาติในที่สุด ผู้แพ้รายใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นประเทศไทย เพราะตอนนี้มีแต่นักท่องเที่ยวฝรั่งสูงอายุที่มาอยู่แบบถาวร เงินบำนาญของพวกเขาก็น้อยลงเรื่อยๆ ใช้จ่ายได้น้อยลง สุดท้ายเศรษฐกิจไทยอาจจะตกลง ส่วนมาเลเซียอาจจะไล่ทันสิงคโปร์ เพราะตอนนี้จีนเริ่มหันมาให้ความสนใจกับมาเลเซียมากขึ้น คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าแน่นอนว่าการที่นักท่องเที่ยวจีนลดลง มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรเลย เพราะช่วงหลังๆมานี้ประเทศไทยเข้มงวดกับการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้ไทยเป็นจุดผ่านเพื่อไปทำงานผิดกฎหมายในประเทศเพื่อนบ้าน อดีตพวกแก๊งเหล่านี้ใช้ไทยเป็นจุดแวะเพราะว่ามีเที่ยวบินนานาชาติที่สะดวก ก่อนที่จะข้ามพรมแดนไปยังประเทศอื่นเพื่อดำเนินการหลอกลวง หลายกรณีเป็นคนจีนหลอกคนจีนด้วยกันเอง แต่พอสื่อรายงานว่าไทยเป็นเส้นทางผ่าน ก็เลยสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับไทยไปด้วย ทั้งที่จริงๆแล้วไทยแค่ถูกใช้เป็นทางผ่าน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง แม้นักท่องเที่ยวจีนจะลดลง แต่จำนวนคนที่มาจากยุโรปและอเมริกากลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีและน่าจับตามอง คอมเมนต์ถัดไปบอกว่ามาเลเซียมาเที่ยวไทยเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ส่วนนักท่องเที่ยวจีนที่มาน้อยลงก็ดีแล้ว เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวเราคนมาเลเซียจะไปเที่ยวประเทศไทยเอง คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าไม่เป็นไรหรอกประเทศไทย ตอนนี้พวกเขามาอยู่ที่มาเลเซียเรียบร้อยแล้ว มาทำรีโนเวทบ้านราคาถูก ขาดธุรกิจในท้องถิ่นของเรา ไม่ได้มาเที่ยวจริงๆหรอก ฉันไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะ แค่พูดถึงเรื่องนักท่องเที่ยวจีนบางคน ที่ละเมิดวีซ่านักท่องเที่ยว โดยเข้ามาทำธุรกิจในมาเลเซียเฉยๆเท่านั้น คนถัดไปก็บอกว่าเรื่องนี้มันแย่มากสำหรับคนมาเลเซียเลยนะ คนต่อไปก็บอกว่าพูดตรงๆนะ ตอนนี้ทุกอย่างในกรุงเทพมันแพงขึ้นมาก เมื่อเทียบกับตอนที่มาหลังโควิดปี 2022 ราคาขึ้นไป 30% ถึง 40% เลย คนส่วนใหญ่จะเริ่มต้นทริปในไทยก่อน แล้วค่อยไปประเทศข้างๆต่อ ตอนนี้ทุกคนเริ่มเบื่อประเทศไทยแล้ว หันไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านแทน มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ประเทศไทยคุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก ฟิลิปปินส์ก็เจอแบบเดียวกัน แต่ส่วนที่แย่ที่สุดก็คือ นอกเหนือจากคนจีนแล้ว เรายังมีการลดลงอย่างมากของนักท่องเที่ยวเกาหลีและญี่ปุ่นด้วย คนถัดไปก็บอกว่าจริงๆ แล้วคนมาเลเซียไม่ค่อยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาจากจีน พวกเราเอื้อมละอากับความไม่สุภาพ การละเมิดกฎ และความไม่เป็นผู้ดีของพวกเขา ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่า อาหารและที่พักในประเทศไทยไม่ราคาถูก ภาษาเป็นอุปสรรคสำหรับคนจีน มาเลเซียและสิงคโปร์มีความปลอดภัยที่ดีกว่าก็คือผู้ชนะที่ชัดเจน คนถัดไปบอกว่ามันได้ประโยชน์อะไรเหรอ แต่คนมาเลเซียกำลังบ่นว่าชาวจีนที่เข้ามาไม่ได้มาเที่ยว แต่มาเป็นแรงงานผิดกฎหมาย และดำเนินธุรกิจผิดกฎหมาย สรุปสื่อกำลังโกหกหรือแค่แสดงภาพด้านเดียวเท่านั้น ส่วนท่านนี้บอกว่าถ้างั้นคนมาเลเซียจะมาเติมจำนวนให้กลับมาเยอะในช่วงวันหยุดเอง บางคนก็บอกว่าคนมาเลเซียน่ะชอบไปเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น คนถัดไปก็บอกว่าในขณะเดียวกัน คนมาเลเซียหลายพันคนหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวประเทศไทยในช่วงวันหยุดยาว แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เพื่อผู้หญิงและยาเสพติด ไม่เหมือนกับฝรั่ง คอมเมนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนดูแล้วคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ